สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมนะครับผม ตลาดค้าเนื้อโคขุนล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมนะครับ พบกับร้านโอมาชาลีฟมาชาอัลเลาะตลาดไทนะครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมนะครับ ร้านโอมาชาลีฟไม่เคยหลับนะครับผมนะครับ โอมาชาลีฟมาชาอัลเลาะนะครับผม สาขาตลาดไทครับผมนะครับ จำหน่ายเนื้อโคขุนล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมนะครับ มาดูมาชมกันเลยครับผมนะครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นเนื้อเสือร้องไห้นะครับผมนะครับ เนื้อเสือร้องไห้ สวยสดงดงามครับผมน่ารับประทานมากสุดยอดนะครับผมน้องแอดชอบมาก สำหรับเนื้อเสือร้องไห้ ทางด้านนี้ก็จะเป็น เนื้อน่องลายนะครับผม เนื้อลาบเนื้อก้อนเนื้อน่องลาย ลูกชิ้นนะครับผมลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นเนื้อวัวร้านโอมาชารีฟตลาดไทนะครับกิโลกรัมละหกสิบบาทนะครับผมนะครับนี่ครับผม สวยสดงดงามครับผมปากน้ำสวยๆครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับมา ขออนุญาตถ่ายคลิปทำ YouTube ครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี พามาดูพามาชมตลาดค้าเนื้อโคขุนล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมนะครับ เครื่องในสดๆเครื่องในใหม่ๆนะครับ ต้มแล้วลวกแล้วนะครับ สวยที่สุดนี่ครับผม สวยสดงดงามครับผมนะครับ ไส้กรอกเนื้อวัวครับผมลูกละสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนะครับนี่ครับผม หน้าตาน่ารับประทานมาก ทางด้านนี้ก็จะเป็นเนื้อเสือร้องไห้ เนื้อย่างนะครับผมเนื้อย่างติดมันกิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบบาท หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทครับผมเนื้อลาบเนื้อก้อนนี้ครับผมครับ สองร้อยสิบบาท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท มีหลายเกรดหลายไซส์หลายเบอร์ให้เลือกนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใด ต้องการเนื้อโคขุนนะครับผมนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานนะครับผมซื้อไปต่อยอดทำกำไร ก็ขอเชิญได้ที่ร้านโอมาชารีฟมาชาอัลเลาะตลาดไท ยินดีต้อนรับและให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมนะครับ ตลาดไทไม่เคยหลับครับผมนะครับ สุดยอดตลาดค้าเนื้อวัวนะครับผมนะครับ ที่ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุดลงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ เนื้อลาบเนื้อก้อน เนื้อริบอาย เนื้อใบพาย เนื้อโหนกดาวกระจายครับผมนะครับ เนื้อสดหั่นแกงครับผมนะครับ สวยๆแบบนี้กิโลกรัมละสองร้อยบาท เนื้อบดเกรดเอครับผมนะครับ กิโลกรัมละสองร้อยบาทเช่นกันนะครับ เนื้อบดติดมันกิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท เนื้อเส้นแดดเดียวครับผมกิโลกรัมละสองร้อย เนื้อลาบเนื้อก้อนครับผมนะครับนี่ครับผม อันนี้เป็นชุดลาบเนื้อลาบเนื้อก้อนนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นเนื้อโหนกนะครับผมเนื้อโหนกเนื้อหนองดาวกระจายนะครับผมเนื้อเสือร้องไห้ เนื้อริบอายเนื้อโหนกดาวกระจายนะครับผม ชุดลาบสวยๆครับผมตับหวานนะครับผม สามสิบกีบต่อใบนางนะครับดอกจอกดอกแหนกันแทนา มีครบนะครับผมนะครับนี่ครับผม ทางด้านนี้ก็จะเป็นนมครับผมนะครับ นมดีครับผมนะครับ ดีครับผมดีวัวสดๆ ขีดละสี่สิบบาทครับผมนะครับ ชุดลาบเนื้อลาบเนื้อก้อนครับผมนะครับนี่ครับผม สวยสดงดงามบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี พามาดูพามาชมตลาดค้าเนื้อโคขุน ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมนะครับนี่เนื้อเสือร้องไห้ กิโลกรัมละสองร้อยบาทครับผมนะครับสวยสดงดงาม มันหนาแบบนี้เลยนะครับผมเนื้อโคขุน เครื่องในสดๆเครื่องในใหม่ๆต้มแล้วลวกแล้วกิโลกรัมละแปดสิบบาทนะครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี พามาดูพามาชม บรรยากาศ ตลาดค้าเนื้อโคขุนที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทย พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดต้องการเนื้อโคขุนนะครับผมนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานซื้อไปต่อยอดทำกำไร ก็ขอเชิญได้ที่ร้านโอมาชาลีมาชาอัลเลาะตลาดไทย ยินดีต้อนรับและให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมนะครับร้านโอมาชาลีฟไม่เคยหลับนะครับผม เบอร์โทรตามนี้เลยแคปหน้าจอได้เลยนะครับยินดีต้อนรับและให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมนะครับ สวยสดงดงามนี่ครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆ มีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับมีหลายเกรดหลายไซส์หลายเบอร์ครับผมจำหน่ายเนื้อโคขุนล้านเปอร์เซ็นต์ ร้านโอมาชาลีฟมาชาอัลเลาะห์นะครับ ตลาดไทยยินดีต้อนรับและให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมนะครับตลาดไทยไม่เคยหลับครับผมครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผมที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ